โอเค ท้ายที่สุดแล้วนะครับ บทสรุปนะ ความรักที่ดีไม่ใช่การวิ่งไล่ตามใคร นะ แต่คือการพบคนที่อยากอยู่เคียงข้างคุณ โดยที่ตัวคุณไม่จำเป็นต้องร้องขอนะครับ ความพยายามของคุณที่มันมากเกินไป มันไม่ใช่ทางลัดสู่ความรัก แต่มันอาจจะเป็นการปิดโอกาสของคุณ ไม่ให้ตัวคุณได้พบกับคนที่ใช่จริงๆนะครับ นะ เออ เทคนิคนี้ อีกเทคนิคนึง เอ้ย เมื่อกี้พี่เข้มพูดไปหรือยังอ่ะ พูดซ้ำก็ได้นะ คือการที่เราจะมีความรักนะครับ เราจะต้อง มีแคนดิเดต อย่าเพิ่งไปใส่เต็ม คือเราเจอใครคนใดคนหนึ่ง แล้วเรารู้สึกว่าเขาถูกชะตาเราหุ่นสีผิวอันนี้มันโดนมันใช่ แต่เราไม่ได้รู้เนื้อแท้ของตัวอีกฝ่ายหนึ่งเลยว่า quality ในความรัก mindset วิธีคิด คุณค่าภายในของเขามีแค่ไหน นะ แล้วเราจับเขามาเปลี่ยนเนี่ย โอ้ เปลี่ยนยากมากนะครับ มันเปลี่ยนยากมากนะ อย่าพยายามไปเปลี่ยนเขา แต่ให้มีแคนดิเดต นะ มีสักแบบคนสัก สี่ห้า คน ที่เป็นเพื่อน แต่เป็นเพื่อนที่เราก็รู้สึกว่า มันก็ค่อนข้างตรงสเปคเราอยู่นะ มีหุ่น มีสีผิวอะไรที่มันโดนใจเราอะนะ เออ คนประเภทนี้ก็ให้เขาอยู่ในใจเราไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆ อัพความสัมพันธ์ขึ้น คือมันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติในที่นี้คือไม่ได้แปลว่ามันเกิดขึ้นเอง แต่มันจะมีลำดับขั้นตอนของมันแบบค่อยๆขยับอะ ค่อยๆขยับ ค่อยๆกระเถิบ ค่อยๆอัปเกรดความสัมพันธ์ขึ้น ไม่ใช่อยู่ดีๆเราไปทุ่มเราไปโถมนะครับ เราใส่ให้เขานิดนึงแล้วดูซิว่าเขาใส่อะไรเรากลับมา เพราะบางคนเขาไม่ได้ใส่อะไรเรากลับมา แล้วเรายัดเข้าไปอีก ยัดเข้าไปอีกในปริมาตรที่มากกว่า คือยัดเข้าไปเล็กน้อยไม่เป็นไรนะ คือแบบเขาอาจจะยังไม่รู้สึกว่าเนี่ยคือความชอบนะ เราเองอาจจะต้องยัดไปนิดๆนะ ค่อยๆเพิ่มไปนิดๆนะครับ แต่ถ้าเราโถมเข้าไปอ่ะ มัน มันเยอะเกินนะครับ อ่ะ ดังนั้นค่อยๆนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ โอเค นี่ก็เป็น บทสรุปเล็กๆน้อยๆของเรานะครับ มันก็เป็นเหตุผลนะที่ว่า ทำไมเขาไม่ชอบเราทั้งที่เราพยายามเต็มที่เนาะ แล้วก็วิธีแก้ไข คลิปนี้อาจจะเน้นไปที่เรื่องของวิธีแก้ไขนะ เราอย่าพยายามไปมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นการบังคับ แล้วมาพบกันนะครับใน ช แนล อู่ซ่อมความรักอยู่กับผมนะครับ ช่างเข้ม เข้มมริวัฒน์นะ พี่เข้มก็จะรับหน้าที่นะ ช่วยเหลือเพื่อนๆในเรื่องของ การปรึกษาความรัก ปัญหาครอบครัวปัญหาชีวิตอื่นๆเนี่ยพี่เข้มก็สามารถให้คำปรึกษาได้นะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เรื่องความรัก ความรักนี่มันมีหลายรูปแบบนะครับ ปรึกษากับพี่เข้ม แล้วก็ไอ้เรื่องของการทำงานกับตัวตนวัยเด็กอย่างเงี้ย การค้นหา เอ่อ แผลใจหรือว่าปมต่างๆ ถ้าเกิดว่า ทำด้วยตัวเองไม่ได้ ค่อยๆมาคุยกัน นะ สามารถมาคุยกันหลังไมค์ก็ได้นะครับ ที่ช่องทางการติดต่อที่พี่เข้มได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description นะครับ ทักเข้ามา และหวังว่าจะได้พบกับเพื่อนๆในคลิปอื่นๆของช่องอีกนะ พี่เข้มก็จะทำคลิปแบบนี้ออกมานะครับ ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับ แล้วก็มีคลิปไฮไลท์นะ สลับกับคลิปเต็มนะ เฮ้ย จริงๆวันนี้ว่าจะมาแป๊บเดียวนะ เออ พูดไปพูดมามันเยอะนะครับ พี่เข้มอยากใส่ ใส่เต็มในเรื่องของวิธีแก้ไขปัญหานะครับ เพราะส่วนใหญ่อยากได้วิธีแก้ไขปัญหานี่แหละนะ โอเค แล้วพบกันในคลิปอื่นๆของช่องนะครับ สวัสดีด้วยครับ